น้องรันจะไหว้เจ้านะคะ จุดที่หนึ่งเป็น ปักธูป5 ดอกลูก ก็คือเดินไปทางนู้นไปปักทางนั้น
รู้ค่ะ
ไหว้ตรงนี้แล้วเดินไปปัก5 ดอกทางนู้น
อันไหน
ถึงไหม5 ดอก ใช่
นี่มันจะล้มมันหนึ่ง
รันต้องถือให้ไม้มันเท่ากัน อย่าให้มันแยกใช่ต้องให้ไม้มันติด ได้แล้ว ใช่ไปเชิญค่ะ ตรงนี้จะเป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะลำดับที่2แล้วก็พญาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวาง ปักทางนี้3 ดอกลูก ใช่พญาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวางตรงนี้แล้วก็กับศาลเจ้าพ่อหลักเมือง สุรินทร์ อนุโมทนาบุญกับน้องรันนะคะ ทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้
ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงด้วยค่ะ
ตรงนี้จะเป็นโปยเซียนโจซือนะคะกับไต้ฮงกงโจซือ
เชิญด้านหน้าเวทีเลย เอาใหม่ใช่ไหม
มาฝั่งนี้
แค่ท่าโพสก็กินขาดแล้วนะคะเนี่ย ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงอีกครั้งค่ะ
ก็จะเป็นนะคะเทศกาล ก็จะมาไหว้ทุกปีนะคะ ตรงนี้จะเป็น ปึงเขากงมานะคะ แล้วก็ศาลตังสี่ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกจุดเลยในจังหวัดสุรินทร์เอามารวม ไว้ตรงนี้
ให้กับนักแสดงด้วยค่ะ
ก็จะเป็นนี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายแล้วนะคะ เรายังเหลือข้างหน้า แล้วก็จะเป็นข้างหน้าอย่างละ1 ดอก
มีอันเดียวค่ะ